ปฏิสสวทุกกฏทุกกฏในเพราะการรับปากแล้วไม่ได้ไปเปลื้องปฏิญญา ตอนเรารับปากเพื่อนว่าเราจะไปจำพรรษาด้วย ตอนนั้นตั้งใจจะไปจำพรรษาจริงๆแต่พอถึงเหตุการณ์จริงๆไม่ได้ไปบอกว่าตัวเองไปไม่ได้ไม่ได้ไปเปลื้องปฏิญญาอย่างนี้ก็จะเป็นทุกกฏเพราะว่าการที่ไม่ทำตามปฏิญญาอันนี้ไม่ใช่โกหกเพราะว่า จริงๆแล้วตัวเองตั้งใจจะ ไปจำพรรษาด้วยแต่ว่าไม่สามารถไปได้ที่ถูกก็คือจะต้องไปเปลื้องปฏิญญาไปบอกความจำเป็นแล้วก็ไม่ไปก็ได้อย่างนี้นะครับ
ขอการเสริมปฏิสสวทุกกฏนิดนึงครับ ปฏิสสวทุกกฏมีสองในนะที่มาในตอนอธิบายพระสูตรปณยิกะขันธการเนี่ยสื่อถึงว่ารับปากทั้งบรรพชิตทั้งคฤหัสถ์ได้เลยนะครับตอนนั้นเพราะว่ามีพูดถึงกรณีรับปากว่าจะจำพรรษารับปากว่าจะไปเรียนพระบาลีด้วยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ชัดเจนว่าเป็นการรับปากบรรพชิตแต่ถ้าเกิดเป็นปฏิสสวทุกกฏในเรื่องการละปฏิกรณ์ที่เรียกว่าติณวัฏฐารกะนะครับการปกปิดด้วยหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะหมายถึงเฉพาะกรณีการรับปากคฤหัสถ์เรียกว่าเป็นขีปฏิสังยุตเป็นอาบัติที่เกี่ยวเนื่องกับคฤหัสถ์การรับปากคฤหัสถ์ที่มันเป็นธรรมนะครับก็ควรทำนะครับเพราะถ้ามีการผิดก็จะมีอาบัติทุกกฏตรงนี้แหละถ้าเกิดไม่สะดวกจริงก็ต้องบอกเขาก่อนจะถึงเวลา เอาสมมติรับปากว่าจะสึกอย่างเงี้ยเปลี่ยนใจไม่สึกแล้วมีศรัทธาฟังธรรมได้ฟังครูบาอาจารย์แล้วไม่สึกดีกว่า นะเป็นอาบัติไหมครับเนี่ย ไม่เป็นนะครับรับปากจะสึกถือว่าเป็นการรับปากที่ไม่เป็นธรรม